That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see your eyes. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we have unity.
มีขบวนรถสินค้ากำลังเข้านะครับ เป็นขบวนหกสามสามนะครับ แล้วก็มีของดีพ่วงท้ายมาด้วยนะครับ ไม่รู้ส่งปากน้ำโพหรือพิษณุโลกนะครับ มีดีเซลสี่ศูนย์สี่ศูนย์ติดท้ายมาด้วยนะครับ เอ้ยขออภัยครับสี่ห้าสามเจ็ดนะครับ มาแล้วนะครับขบวนสองหนึ่งสองนะครับ วันนี้ได้รถจากอัสตอมหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ เพิ่งออกวาระหนักจากโรงงานมักกะสันนะครับที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ทำหนึ่งสามสี่ชนกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะครับ มาแล้วนะครับ ก็มันจะเปลี่ยนทางวิ่งนะครับ ถอยแล้วครับ
D J Remix.